กลับมาสู่ตอนที่ 20 นะครับ ในตอนที่ 20 นี้นะครับ เราจะมาโฟกัสที่คานคสลนะครับ คานคอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งก็ ปกติแล้วเนี่ยบ้านเนี่ยนะครับแหมมีหลายชั้น คานก็มีหลายชั้นนะครับ ซึ่งคานเนี่ยจะ นะโหซับซ้อนนะครับ เพราะว่ามันมีหลายรูปแบบแล้วก็มีหลายชั้นด้วยนะครับ แล้วก็วัสดุรองพื้นก็มีหลายแบบด้วยนะ การเขียนโปรแกรมมาให้ตอบโจทย์สำเร็จรูปพอดีเนี่ยนะครับ อันนี้ ก็ค่อนข้างยากนะครับ เราก็เขียนโค้ดมาบางส่วนนะครับ เพื่อที่จะตอบโจทย์นะครับ แต่จะให้ทั้งหมดในทุกเคสเลยเนี่ย ก็จะเป็นไปได้ยากมาก ดังนั้นเองนะครับ นักเรียนทุกคนที่อยู่ในห้องเรียนแล้วก็คนที่ใช้งานเนี่ยจะต้องเข้าใจหลักการที่เราออกแบบไว้นะครับ มันไม่ตอบโจทย์ทุกกรณีครับ บางอย่างต้องใช้พื้นฐานช่วยด้วยนะครับ แต่บอกกันเลยว่าถ้าเป็นบ้านแบบทั่วไปนะครับนะที่เราออกแบบมาเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแทบ 100% นะครับ แต่ถ้าเป็นอาคารขนาดใหญ่ขึ้นหรือมีความซับซ้อนขึ้นนะครับ ก็ไม่แปลกอะไรเนาะ SketchUp มัน easy and fun นะครับ มันก็ปรับได้แบบ manual นะครับ โอเค ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเริ่มต้นกับการจัดเหล็กในคานครับ ซึ่งก็นะครับทำยังไงนะครับ จัดเหล็กนะ ก็คือว่า คล้ายกับจัดเหล็กเสาที่แหละ แต่คานเนี่ยมันจัดยังไง แล้วก็มันมี นะครับ ลักษณะการทำงานยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าการจัดเหล็กในคานทำยังไงครับในคลิปนี้ครับ การกำหนดขนาดนะครับเหล็กแล้วก็การจัดเหล็กนะครับของคานเนี่ยก็ไม่ต่างกับเสานะครับ ถ้าเราเข้าใจเสาเนี่ย คานก็ไม่ต่างกันเลยครับ วิธีการเริ่มแรกเลยนะครับ ให้ไปที่คำสั่งครับที่เรียกว่า set steel ครับ จากนั้นนะครับก็หลักการเดียวกันเลยนะครับ เราก็มาดูระยะหุ้มนะครับคานนะครับ อันนี้ไว้3เซนใช่ไหมถ้าอยากปรับก็ปรับนะครับผมเซตไว้ที่3เซนแล้วกัน นะครับ จากนั้นระยะ งอต่างๆ ระยะยื่นต่างๆนะครับ ก็ปรับ นะครับ โอเค ถ้าเราปรับเสร็จแล้วปุ๊บ เรามาที่ beam ครับ เพื่อประหยัดเวลานะ ผมก็เลยกรอกข้อมูลไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาไล่ดูทีละตัวนะครับ B1 นะครับ B1 นะครับ B1 กว้าง 0.2 ลึก 0.4 เหล็กบนเป็น DB16 จำนวน 2 เส้นครับ แล้วก็เสริมบน 2 เส้น ถ้าดูภาพนี้ครับ ตัวนี้ครับก็คือตัวเหล็กบน นี่ครับเนี่ยเหล็กบน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เวอร์ชันต่อไปเนี่ยเราจะมีการคำนวณโครงสร้างด้วยนะครับ แต่เบื้องต้นแล้วให้รู้ไว้ก่อนผมอธิบายง่ายๆดีกว่า คือ อันนี้คือหน้าตัดคานครับ มันจะมีเหล็ก บนเหล็กล่างอันนี้เป็นเหล็กหลักก็มี4เส้นอยู่แล้ว อันนี้ยังไงก็ต้องมีครับ นะครับ แต่มันอาจจะเพิ่มเป็น3เส้นก็ได้ อันนี้บน3ล่าง3นะครับ ในโปรแกรมของเราเนี่ยจะเป็นสีเทา เหล็กที่วิ่งยาวนะครับตลอดแนวเลยนะเป็นเหล็กบนเหล็กล่างเนี่ยมันจะวิ่งยาวตลอดแนวคานนะครับแล้วไปฮุกที่หัวท้ายนะเข้าไปในตัวเสาครับอันนี้เขาเรียกเหล็กบน นะครับ เหล็กบนบน3ล่าง3และบางทีอาจจะมีเหล็กเสริมพิเศษครับ อันนี้บน2ล่าง2อันเนี้ย นะครับอันเนี้ยเขาจะสีขาว อะไรก็ตามที่เป็นเสริมพิเศษจะสีขาวแต่เสริมพิเศษเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับนะสองช่วงนะครับอันนี้คือหน้าตัดนะครับเรามาดูตามยาว ถ้าเป็นคานต่อเนื่องนะครับ ที่มันวิ่งยาวต่อเนื่องแบบเนี้ย นะครับ สำหรับคนทั่วไปนะครับที่อันนี้ยืดนะอันนี้ สำหรับคนทั่วไปนะครับนะที่ไม่ใช่เป็นวิศวกรนะครับนะหรือไม่ได้มีความรู้เรื่องนะครับโครงสร้างเนี่ยนะครับ ก็ จะตรงนี้นะครับก็คืออย่างนี้ครับ ปกติถ้าเราเดินบนคานเนี่ยครับ นะคานมันจะแอนแบบนี้ครับ ถูกไหมถ้าเอาไม้มาพาดนะครับเนี่ย คานมันก็จะแอนแบบนี้ ถูกไหมครับ ตอนเด็กๆเราเคยไหมข้ามคูน้ำอย่างเงี้ยแล้วมันจะแอนอย่างเงี้ยแล้วดีไม่ดีมันหักด้วยใช่ไหมครับมันแอนแบบนี้ ซึ่งถ้าเรามา ดูนะครับ ด้านนี้ครับมันจะปริออก ตรงเนี้ยเห็นไหมครับคานมันจะปริออกถูกไหมครับเนี่ยท้องคานมันจะปริออกเพราะมันโดนดึงทั้งสองข้างถูกไหมครับตรงเนี้ยมันรับแรงดึงครับ นะ tension ดึงตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวคอนกรีตเองรับแรงดึง นะครับ นะแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับมันจะปริออกอันนี้ก็รับแรงดึงครับ คือคอนกรีตเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างนี้ครับนะคือต้องบอกไว้ก่อนผมเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะแต่ ตอนสมัยยุคดึกดำบรรพ์เลยนะโอ้โหแทบจะเรียนโยธาทั้งหมดเลยแต่พอดีผมไม่ได้ทำงานเป็นหลักไง ก็พอเรียน RC บ้างนะครับนะ RC 1 RC 2นะเรียนstrength ก็เรียนมาแล้วนะครับนะก็แต่ไม่ได้ทำงานโดยตรงแต่พออธิบายได้นะครับ คือ คอนกรีตเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่ามันรับแรงอัดได้ดีมาก อัดก็คือถ้าเราเอาคอนกรีตมาวาง เอาเสาคอนกรีตมาตั้งอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ออกแรงกดตรงเนี้ยตรงๆเนี่ยหน้าตัดเสาเนี่ย มันรับได้สบายนะ แต่ถ้าเราเอามา วางไว้แบบนี้ครับ วางบนแท่นอย่างเงี้ยแล้วเราทุบลงไปตรงเนี้ย โอ้โหง่ายมากเลยครับมันจะร้าวพังลงไปเลยเพราะว่ามันแอนลงไปพังลงไปง่ายๆมากเลยครับ เข้าใจไหมครับเนี่ยมันรับแรงดึงไม่ได้ครับนั้นเราต้องมีการเสริมเหล็กครับ ด้วยวิธีนี้เองครับวิศวกรครับก็เลยออกแบบให้มีเหล็กไปรับแรงดึงเพราะเหล็กเนี่ยมันเหนียวกว่า ถูกไหมครับมันมีเทนไซคือความเหนียวของมันนะครับเอาง่ายคนรู้ดีว่าดึงเหล็กมันยืดออกไปเรื่อยๆมันเหนียวนะเขาก็ใส่แบบนี้ครับ ตรงนี้รับแรงดึงใช่ไหมก็เสริม คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเหล็กแกนเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะ เหล็ก main เนี่ยเหล็กบนเหล็กล่างมันมีอยู่แล้ว แต่คำว่าเสริมพิเศษเสริมตรงไหน ก็เสริมตรงนี้ครับ เสริมพิเศษไปตรงกลางคาน อย่างเงี้ย ท้องคานตรงนี้ครับด้านซ้ายพอรับแรงดึงใช่ไหมแล้วก็ไปเสริมด้านบนหัวเสา ที่ช่างเขาเรียกกันเสริมหัวเสาเสริมหัวเสาแหละ แต่เสริมตรงนี้ครับเนี่ยเสริมหัวเสา อันนี้ก็เสริมล่างตรงนี้ ส่วนคานแอนตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เสริมยาวมาตรงนี้ ก็อาจจะไปวิ่งเต็มเลยไม่ได้เสริมพิเศษเอาออกแบบให้วิ่งเต็มมาเลย เข้าใจไหมครับ อันเนี้ยไอ้ตรงนี้เขาเรียกเสริมบน ในศัพท์ของเรานะครับ ว่าอันนี้คือเสริมบนและนี่คือเสริมล่าง โอเคไหมครับ เคลียร์เนาะ แต่ระยะที่มันจะเสริมล่ะ เสริมออกมายืดออกมาจากตัว center เสาเท่าไหร่สองข้างนี้ โปรแกรมสามารถกำหนดได้นะครับ ก็ L ส่วน4ก็คือระยะระหว่างนี้คือ L นะ L อาจจะเป็น L ส่วน4ก็คือ1ส่วน4ของตัว L center center นี้ นะครับ หรือ L ส่วน3นะครับ มันก็อยู่ที่วิศวกรกำหนดไว้ หรือ L ส่วน5อะไรก็ว่าไปนะตามวิศวกรออกแบบครับ ส่วนตัวนี้เหล็กล่างนี้นะครับ ความยาวเหล็กตรงนี้ครับ มันจะขึ้นอยู่กับระยะห่างตรงนี้ด้วย ตรงเนี้ย ถ้าเป็น L ส่วน8สมมตินะเขาบอก L ส่วน8สองข้างก็คือเผื่อไว้เนี่ยตรงนี้ L ส่วน8นั้นระยะเหล็กตรงนี้ครับ มันคือ L ลบ L ส่วน8ถูกไหมครับ แล้วก็ลบ L ส่วน8เพราะว่ามันจะมีหัก1ส่วน8สองข้าง ประมาณนี้นะ ทุกคนเข้าใจไหมครับ ต้องดูแบบเป็นหลัก โอเคไหมครับ อ่ะ B1 ก็คือ เหล็กบนเหล็ก DB16 DB16 เสริมบน2ล่าง2เหล็กปลอกเป็น at 20นะครับ B2 ก็หน้าตัดเท่ากันนะ B1 ถึง B5 เนี่ยหน้าตัดเท่ากันเลย20คูณ40แต่จำนวนเหล็กบนกับเหล็กล่างเนี่ยเพิ่มตามจำนวนครับ เห็นไหมครับ ต่อไปครับผมจะมาทำเป็น B1x อีกอันหนึ่ง ซึ่ง B1x เนี่ยผมจะลดขนาดเหล็กลงนะ เป็น DB12 ทุกคนดูไหมเนี่ยเห็นไหม B1 ถึง B5 เนี่ยเป็นเหล็ก DB16 ไล่ตามจำนวนเบอร์มาเลยนะ บน2ล่าง2บน5ล่าง5บน6ล่าง6นะครับ ส่วน B1x เนี่ยผมลดขนาดเหล็กลง จะเทียบไปดูนะว่ามันเป็นยังไง นะครับ ยาวมาเลย แล้วก็มาที่ B4XX เนี่ย B4XX เนี่ยมันจะมีจำนวนเหล็กเท่ากับ บน 5 ล่าง 5 ซึ่งมันจะเท่ากับ B4x นะครับ เพื่อจะมาไล่ขนาดเหล็กให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงทุกคนลองดูตามนี้ก่อตามนี้นะครับพอสวิดีโอไว้แล้วก่อตามนี้นะ เมื่อก่อเสร็จแล้วครับเราเซฟ จากนั้นนะครับเราก็จะมาที่ 2D แล้วกดคำสั่งตรงนี้ครับ เรียกว่า 2D beam เรียบร้อยครับ จากนั้นครับเราก็มาที่คำสั่ง 2D section แล้วก็สร้าง beam ครับ เอาละครับเห็นไหม บน2ล่าง2ถูกต้องครับบน3ล่าง3ถูกต้องครับ บน4ล่าง4เห็นไหมครับเริ่มผิดละ ทำไมมันไม่ตรงกันครับแทนที่เราจะเป็นบน4ล่าง4ทำไมปรับไปเป็นบน3บน5เสริมพิเศษ3บน5นะครับล่าง5แต่กลายไปว่าเป็น3 5เป็น5 3กับ5 3เพราะว่าอาจารย์ยุทธนาครับ ได้ใช้โค้ดวสทอันนี้นะครับ เข้ามาช่วยทำให้ปรับเหล็กเพราะว่าบางทีมันจัดเรียงไม่ถูกตั้งตามโค้ดนะครับดังนั้นเองเนี่ยมันเลยทำให้ นะครับการจัดเหล็กเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามนะครับโค้ดวสทแต่ถ้าเราอยากจะปรับ ไม่ยากครับ ถ้าเราคิดว่า มันคือบน5บน4ล่าง4ใช่ไหมครับวิธีการก็คือว่าเราก็ทำแบบนี้ครับเราก็ลบ เห็นไหมครับ นี่ครับเราก็ก๊อปให้ตรงกันนะบนล่างให้ตรงกันนะครับแล้วก็ลากมาไว้ด้านนี้ จากนั้นมาก็ก๊อปปี้มาครับ เห็นไหมแล้วกดหารครับหาร3มันก็จะ ได้แบบนี้ครับ อย่างนี้ครับได้แล้วอันนี้คือบน4ล่าง4ถ้าต้องการจัดเองนะครับมันอาจจะใหญ่ไปมันอาจจะไม่ไหวนะเหล็กมัน DB16 อ่ะแล้วหน้าตัดคานมันแค่ 0.2 อ่ะ นะครับมันอาจจะแน่นไปนะแล้วหินมันอาจจะใส่ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องดูให้ดีนะครับนะไม่ใช่เราจะออกแบบอะไรก็ได้ต้องใช้วิศวกรออกแบบให้นะไม่ใช่ draftsman จะกำหนดเองได้หมดนะครับไม่ได้นะมันมีข้อจำกัดทางวิศวกรรมอยู่นะครับโอเคแต่ตัวหนังสือมันผิดใช่ไหมแล้วก็ใช้คำสั่งครับตรงนี้ ไปที่คำสั่ง edit นะครับกดที่ text นะ ดับเบิลคลิกไปที่ text นะครับดับเบิลคลิกนะ จนเจอตัวหนังสือนะครับแล้วกด edit แล้วก็ เปลี่ยนครับเป็น4ตัวนี้ edit นะ edit นะครับกด4แล้วก็ปิดไปครับแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันครับแล้วก็เข้าไปข้างใน select ก่อนครับ แล้วก็ edit อย่าลืมนะครับต้องกด select เสมอนะเพราะว่า ตัวลูกศรเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเนี่ยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ แล้วก็ edit 4แล้วก็ edit ครับแล้วก็4ที่เหลือก็จัดเองนิดนึงครับก็ได้แล้วเห็นไหมครับ ต่อไปครับที่ B4 เนี่ยมันจะแปลกนิดนึงนะเพราะว่าอะไรเพราะ B4 เนี่ยมันคือเหล็กโอ้โหหน้าตัดแค่20เอง อัดเหล็กมาซะ5 5เลยถ้าเรากลับไปดูนะครับว่าเนี่ย มันเป็นเหล็กนะครับ เนี่ย มันคือเหล็ก B4 เนี่ย มันคือเหล็กบน5ล่าง5นะมันไม่ไหวครับมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยครับดังนั้นเองเนี่ยอย่างเงี้ยมันถือว่า แนะนำว่าให้ไปกรอกแบบนี้ก่อน แล้วค่อย copy มา5อัน ซึ่งทำได้หรือเปล่านี้ต้องถามวิศวกรนะอันนี้ผมไม่รู้นะแต่เบื้องต้นถ้าอยากทำนะครับก็ กรอกให้เหล็กมันน้อยก่อนเป็น4ก่อนถ้าดูอย่างเงี้ย DB16 เนี่ยมันจะแม็กที่33แล้วจากนั้นมาค่อยมา copy เป็น4 4 5 5 6 6 7 7ถ้าทำได้นะ เข้าใจไหมครับแต่ถ้าเรามาดู DB12 เนี่ยผมมาไล่ให้ดูนะครับว่า DB12 เนี่ยถ้ามัน ดูนะ อันนี้คือเหล็กบน2เหล็กล่าง2ไม่เสริมพิเศษ เป็นพอดีไม่ใช่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ครับบน2ล่าง2มันจัดแบบนี้ บน3ล่าง3เสริมพิเศษด้วยนะก็คือทั้งคู่นะอันนี้ได้ บน4ล่าง4ได้ไหมครับนั้น DB12 เนี่ยบน4ล่าง4จัดได้ แต่ B บน5ล่าง5ไม่ได้ละ บน6ล่าง6ไม่ได้ละ แต่ถ้าผมลองขยายคานดูครับ เห็นไหมเป็น 0.3 ดู บน6ล่าง6ได้ เห็นไหมครับบน6ล่าง6ได้ เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้อยากให้ทุกคนรู้นะว่าเฮ้ยมัน บน5ล่าง5ได้นะครับอย่างเงี้ย นะครับ เคลียร์เนาะอันนี้ผมทำผิดเลยเนี่ย บน5ล่าง5บน6ล่าง6เดี๋ยว ดีเดี๋ยวดีนะที่เรามี 2D ในการดู นี่ครับอันนี้ผิดนะเดี๋ยวเอาใหม่ เซฟไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ทำใหม่นะครับโอเคไหมครับทุกคนนั้นต้องระวังให้ดีในการทำเหล็กนะครับจัดเหล็กให้ดีนะครับ เคลียร์เนาะทุกคนเคลียร์นะครับ เคลียร์นะ โอเคนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆในการทำงานนั้นต้องระวังให้ดีเรื่องการจัดนะครับนะซึ่งตรงนี้สำคัญมากต่อไปครับถ้ามันถูกแล้วแต่วางเหล็กมันผิดแล้วไง ไอเนี่ยมันวางซ้อนตรงนี้ไม่เอาใช่ไหมสมมติอยากจะย้ายนะวิธีการก็ย้ายง่ายมากครับก็ย้ายตรงนี้ ก็ลบทิ้งไปครับแล้วก็ย้าย คือบนกับบนเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันนะอย่าเอาบนสลับล่างนะก็ย้ายมา แต่ต้องให้ตรงกันด้วยนะ นี่แล้วก็ย้ายมา ชิปค้างไว้ล็อกแกนแปะ แล้วก็ สมมุตินะครับถ้าต้องการทำแบบนี้นะก็แบบนี้ เข้าใจไหมครับว่าเราไม่สามารถที่จะ ตอบโจทย์ทุกคนได้นะครับ เพราะว่ามัน แหม ตามผู้ออกแบบเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับจัดได้เลยนั้นจัดได้หมด นะครับจัดได้หมดนะครับโอเคนะเคลียร์นะครับอยากจัดอะไรได้หมดเลยตามสบายนะครับ แต่นี่แหละครับคือหลักการในการทำหน้าตัดคานนะครับนะซึ่ง ต้องเข้าใจนะว่าบางคนบอกเฮ้ยทำไมมันจัดแล้วมันไม่ได้ขนาดตามต้องการอันนั้นต้องจัดเองนะถ้าในกรณีที่เรามีการทำเหล็กแน่นเกินไปเพราะว่าณเวอร์ชันนี้เรากำลังเตรียมพร้อมไปสู่การทำคำนวณโครงสร้างในตัวโปรนะครับดังนั้นเองเนี่ยมันต้องถูกต้องตามหลักวิศวกรรม แต่ต้องมีโค้ดสักอันหนึ่งมาให้จับ คือต้องมีโค้ดสักอันหนึ่งมาจับไม่งั้นเราจะเลื่อนลอยไม่ได้นั้นถ้าใครอยากจะใช้ โค้ดของตัวเองหรือต้องการที่จะเข้าใจหลักการเป็นอย่างนี้แล้วก็คำนวณแบบนี้มันถูกต้องแล้วก็จัดเองแบบ manual อิสระมากครับดังนั้นเองโปรแกรมตัวนี้จึงบอกไว้ว่าอิสระ freely ครับแต่เรายึดโค้ดหนึ่งก่อนนะครับแต่ถามว่าโค้ดนี้เป็นยังไงเดี๋ยววันหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอดีอาจารย์ยากำลังทำรับเหมาก่อสร้างนะครับโปรเจกต์ใหญ่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมเชิญมานะครับมาอธิบาย ให้สายวิศวกรจะได้เข้าใจนะครับซึ่งก็ยังบอกไปนะครับว่า QRC เนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับวิศวกรแต่ สำหรับ draftsman นะครับหรือคนทั่วไปก็ทำได้โดยการดูแบบ ขอย้ำก็ดูแบบเพราะแบบ นะครับผู้ออกแบบออกแบบไว้แล้วนะเซ็นไว้แล้วนะครับก็ไม่ผิดอะไรที่เราจะทำตามแบบถูกไหมรับเขียนโมเดลตามแบบนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนต่อไปครับเราจะมาคุยกันเรื่องการ ทำ หน้าตัดคานนะครับที่มีเหล็กปลอก นะครับ นะที่มีเหล็กปลอกหลายตัวนะครับนะซ้อนกันแล้วก็ เหล็กบนเหล็กล่างอาจจะมีขนาดต่างกันได้ครับ